สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดตเกมวันละนิดจิตใจ EP ที่ 35 นะครับพบกับผมใหม่เช่นเคยนะครับ เป็นสตรีมเมอร์ในสกัด MSCP eSport แล้วก็วันนี้เราก็จะมาอยู่กับเกม Ready or Not นะครับ เพราะว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าเมื่อ 1.0 ออกมาแล้วนั้นมีปืนอะไรให้เราเล่นได้ใหม่บ้าง ไปดูกันเลยนะครับ เอาละครับ เรามาลุยผมก็ต้องขอเกริ่นนำก่อนนะครับว่าหัวข้อนี้จะมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ หัวข้อแรกก็คือปืนใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามา หัวข้อที่ 2 ก็คือปืนที่มีอยู่แล้วแต่ว่าได้รับการปรับปรุงโมเดลใหม่ หัวข้อที่ 3 ก็คือเสียงปืนนะครับ ซึ่งมันจะรวมอยู่ภายในตัวระหว่างที่เราดูแต่ละปืนพร้อมกันนะครับ คร่าวๆก็คือว่าปืนแต่ละชนิดนะครับ จะมีเสียงที่แตกต่างกันไปตามวัสดุที่ปืนใช้ประกอบนะครับ ในนี้ผู้พัฒนาก็ยกตัวอย่างอย่างเช่น MCX กับ LVAR นะครับ ถึงแม้ 2 ปืนนี้จะเป็นแพลตฟอร์ม MCX เหมือนกัน แต่ก็จะมีเสียงที่แตกต่างกันนะครับ นั่นก็เพราะว่าปืนหนึ่งวัสดุอาจจะทำมาจากโพลิเมอร์ ปืนหนึ่งอาจจะทำมาจากอลูมิเนียมหรือว่าเป็นเหล็กอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็อาจจะยังมีพวกสต็อกที่แตกต่างกัน ก็คือมีพันท้ายที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็มี rail ซึ่งก็คือรางแต่งอุปกรณ์เสริมที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับ หัวข้อที่ 4 ก็คือเขาทำระบบฟิสิกส์ของลูกกระสุนใหม่ อย่างเช่นอำนาจการเจาะทะลุทะลวงวัสดุต่างๆของกระสุนแต่ละชนิดนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย และหัวข้อสุดท้ายก็คือกระสุนที่ใช้ในการฝึกนะครับ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อที่เป็นการ combo ระหว่างหัวข้อ 1 กับหัวข้อ 3 เลยนะครับ ที่เป็นทั้งการบอกว่าปืนใหม่มีอะไรแล้วก็เสียงเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเสียงนี่รวมถึงหมดเลยนะครับว่าเสียงเวลายิงไกลๆจะได้ยินเป็นอย่างไร แล้วก็ยิงใกล้ๆจะเป็นอย่างไรนะครับ กระบอกแรกก็คือ MCX นะครับ ซึ่งกระบอกนี้นี่แบบว่า community นี่แบบขอมากเลยนะครับว่าเอาเข้ามาได้แล้ว ผู้พัฒนาเลยจัดให้นะครับ ในคำอธิบายนะครับ ผู้พัฒนาเขียนบอกว่าเป็นปืนที่เป็นที่นิยมในหน่วยตำรวจยุทธวิธีสมัยใหม่ทั่วโลกนะครับ แล้วก็เป็นปืนที่ค่อยๆเข้ามาทดแทนปืน AR-15 นะครับ ซึ่งเราคุ้นเคยกันดีในรูปทรงของ M4 หรือไม่ก็ M16 นะครับ เพราะมีข้อดีในแง่ของ modularity ที่หมายความว่าชิ้นส่วนของปืนสามารถปรับแต่งถอดประกอบได้นะครับ ในแง่ของ performance ก็คือประสิทธิภาพ แล้วก็ในแง่ของ customization ก็คือในแง่ของการปรับแต่งอุปกรณ์เสริมอย่างเช่นเลเซอร์หรือว่ากล้องออปติกนะครับ สำหรับตัวนี้ที่ผู้พัฒนาเอามาให้เราได้เล่นนะครับ ก็จะเป็น MCX Gen 1 นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่หน่วย CTSFO หรือก็คือหน่วยตำรวจต่อต้านการก่อการร้ายของอังกฤษใช้นะครับ ใช้กระสุน 5.56 แล้วก็มีลำกล้องยาวที่ 11.5 นิ้วนะครับ และเนื่องด้วยความ modularity ของ MCX นะครับ ผู้พัฒนาก็เลยเพิ่มญาติพี่น้องของมันมาด้วยก็คือ LVAR นะครับ ซึ่งจะเป็นกระบอกต่อไปที่เราจะมาดูกัน แต่ก่อนอื่นเลยเรามาดูกันก่อนนะครับว่า MCX มีเสียงเป็นอย่างไรนะครับ กระบอกต่อมาก็คือ LVAR นะครับ ซึ่งย่อมาจาก Low Visibility Assault Rifle นะครับ ซึ่งใช้กระสุน.300 Blackout นั่นก็หมายความว่าเราจะมีปืนที่ใช้กระสุน.300 Blackout เพิ่มมาอีกหนึ่งกระบอกแล้วนะครับ เพราะตอนนี้เรามีกระบอกเดียวก็คือ ARN 180 ใช่ไหมล่ะครับ ผู้พัฒนาอธิบายว่า LVAR นะครับ ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากปืนของจริงก็คือ LVAW ย่อมาจาก Low Visibility Assault Rifle แต่ต่างกันที่ตัวที่ผู้พัฒนาเอามาใช้ จะมี upper receiver เป็น MCX Gen 1 แล้วก็มี lower receiver เป็น MCX Gen 2 นะครับ แต่ว่าส่วนที่เหลือต่างๆนั้นจะเป็นส่วนประกอบของ LVAR หมดเลย แล้วก็เป็นปืนกระบอกแรกที่มีที่เก็บเสียงรวมอยู่ในตัวไม่ต้องใส่เพิ่มนะครับ ถ้าให้เห็นภาพก็เหมือนกับ MP5 SD นะครับ ก็เลยมีข้อได้เปรียบตรงที่มีอำนาจการหยุดยั้งที่ดีเพราะใช้กระสุน.300 และสามารถใช้ stealth ได้ไปในตัว แถมลำกล้องสั้นไม่ค่อยปืนยกเวลาเดินชนกำแพงด้วยนะครับ ทีนี้เรามาฟังกันดีกว่านะครับว่า LVAR นั้นเสียงเป็นอย่างไรนะครับ กระบอกต่อมาก็คือ F90 นะครับ ซึ่งถือเป็นปืน bullpup สไตล์กระบอกแรกของ Ready or Not ผู้พัฒนาก็เล่าให้ฟังนะครับว่า จากที่ community แบบแนะนำเหลือเกินว่าอยากจะให้มีปืน AUG เข้ามาในเกม ตอนแรกก็จะเอา AUG ของประเทศออสเตรียมาใช้ แต่ก็ติดข้อจำกัดหลายๆอย่างนะครับ อย่างเช่นว่ามันมีรางแต่งอุปกรณ์เสริมที่ค่อนข้างน้อย แล้วก็มีระบบไกที่แปลกและพิเศษตรงที่มันสามารถกดความลึกได้ 2 ระดับนะครับ กดลงไปครั้งแรกครึ่งหนึ่งก็คือจะเป็นการยิงทีละนัด ส่วนถ้ากดลึกลงไปสุดเลยก็จะเป็นการยิงแบบ auto นั่นเองนะครับ ซึ่งผู้พัฒนาบอกว่า โอ้โห ถ้าจะเอาทำแบบนี้มันค่อนข้างทำยากนะครับ ดังนั้นเขาเลยบอกว่า อ่ะ งั้นเอา F90 นี่แหละครับ จบปัญหาทุกอย่างภายในตัว เพราะมันสามารถใช้ magazine STANAG ได้ มีรางแต่งของเสริมได้เยอะกว่า AUG แล้วก็จะมีสวิตช์ที่คล้ายๆกับใช้เปลี่ยนโหมดการยิงนะครับ ที่จะป้องกันไม่ให้เราสามารถกดสวิตช์ลงไปสุดเพื่อการยิง auto จากการไว้ที่ตำแหน่งยิงทีละนัดเท่านั้น ก็เลยทำได้ง่ายกว่า AUG นั่นเองนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า F90 นี่จะเป็น AUG เวอร์ชั่นที่ประเทศออสเตรเลียซื้อสิทธิบัตรมาผลิตในประเทศได้นะครับ เพราะว่าแรกเริ่มเดิมทีแล้วปืน AUG ที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศออสเตรียนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าปืน F90 นั้นมีเสียงเป็นอย่างไรนะครับ กระบอกต่อมาก็เป็นลูกซองชักซูเปอร์โนวานะครับ ซึ่งถ้าให้เดาจากชื่อแล้วก็น่าจะเป็นของค่ายเบโนลี่นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าเดียวกับที่ทำลูกซองรัว M4 Super 90 ที่เราคุ้นเคยนั่นเองนะครับ
Sergeant Hoffman, please call.
กระบอกต่อไปก็คือ TLE 1911 นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก M1911 Custom ที่ LAPD ใช้ในชีวิตจริง แต่ที่ผู้พัฒนาเอามาให้เราใช้จะเป็นสีดำแบบ Black Finish นะครับ แล้วก็มีเสียงที่แตกต่างจากญาติที่เรามีในเกมและตอนนี้ก็คือ M45A1 ด้วยนะครับ เราไปฟังกันเลยครับ กระบอกต่อมาก็คือ UMP9 นะครับ เพื่อเป็นตัวเลือกสำหรับ UMP45 ที่เรามีใช้อยู่แล้วตอนนี้ เพราะว่า UMP9 จะมีกระสุนเป็น 35 นัด ก็คือเพิ่มมา 5 นัดจาก UMP45 นะครับ แล้วแถมคุมแรงถีบได้ดีกว่าเดิมด้วยนั่นเอง และปืนใหม่กระบอกสุดท้ายก็คือ TPL Paperboy Launcher นะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเหมือนกัน เพราะถ้าเทียบกับ R7 Launcher ที่เรามีอยู่ในเกมแล้วตอนนี้กระบอกใหม่จะมีความยาวที่สั้นกว่า แล้วก็มีกระสุนที่น้อยกว่านะครับ แต่ข้อได้เปรียบก็คือมัน reload ไว แล้วก็มีขนาดสั้นทำให้เราสามารถใช้ในพื้นที่แคบโดยที่ปืนไม่ยกขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่ากระบอกนี้ผู้พัฒนาไม่ได้โพสต์คลิปให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าปืนเดิมที่มีอยู่แล้วแต่ได้รับการปรับปรุงใหม่จะมีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากลูกซอง Breaching ก่อนเลยนะครับ ได้รับการเปลี่ยนเป็นโมเดลใหม่ที่ชื่อว่า 870 MCS นะครับ ที่จะมีขนาดลำกล้องที่สั้นกว่า แล้วก็มีโมเดลที่สวยกว่านะครับ โมเดลเก่าจะเป็นแบบนี้ ส่วนกระบอกใหม่ที่มาแทนที่อันเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับ กระบอกต่อมาก็คือ M45A1 นั่นเองนะครับ ซึ่งผู้พัฒนาบอกว่าแต่ก่อนแล้วเนี่ย โมเดลมันจะใหญ่เกินไปทำให้เวลาเราดูแล้วเนี่ย นิ้วของเราจะทะลุเข้าไปในตัวปืนนะครับแต่แบบใหม่ที่ได้รับการปรับปรุงทำให้มีโมเดลที่มีขนาดที่สมจริงมากขึ้น แล้วก็มีเสียงใหม่ด้วยนะครับ กระบอกต่อมาก็คือ UMP 45 นะครับ ซึ่งได้รับการปรับปรุงโมเดลใหม่แล้วก็มีเสียงใหม่ด้วย เราไปดูกันเลยครับ อันนี้จะเป็นแบบเก่าที่เราใช้ปัจจุบันนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ที่จะมาพร้อมกับอัปเดต 1.0 นะครับ และกระบอกสุดท้ายที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ก็คือ MPX นะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับว่าเวอร์ชันเก่าเป็นอย่างไร ส่วนตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันใหม่ที่จะมาพร้อมกับ 1.0 นะครับ หัวข้อต่อมาก็คือการปรับปรุงระบบฟิสิกส์ของกระสุนใหม่นะครับ ซึ่งกระสุนแต่ละชนิดไม่ว่าจะเป็น 7.62 5.56 .300 Blackout หรือว่าลูก 9 มม เป็นต้นนะครับ ต่างก็จะมีอำนาจการทะลุทะลวงชุดเกราะ ระยะความไกลของอำนาจการทะลุทะลวง หมายความว่ายิ่งยิงไกลอำนาจการทะลุทะลวงยิ่งลดลงไปนั่นเองครับ แล้วก็อำนาจการทะลุทะลวงเนื้อเยื่อ การกระเด็น แล้วก็การชิ่งของกระสุนเป็นของตัวเองทั้งนั้นหมดเลยนะครับ ซึ่งผู้พัฒนาได้ยกหนึ่งตัวอย่างซึ่งเป็นการปรับปรุงครั้งใหญ่ใน patch นี้ก็คือการที่เราสามารถเข้าไปหลบตรงส่วนเครื่องยนต์ของรถได้แล้วนะครับ เพราะตรงนั้นจะสามารถป้องกันกระสุนได้ในระดับหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นคลิปตัวอย่างนะครับ หัวข้อต่อมาก็คือปืนที่ใช้ในการฝึกแล้วก็กระสุนที่ใช้ในการฝึกนะครับ ก็จะมี 2 กระบอกนะครับที่สามารถใช้ได้ก็จะเป็น Mark 18 แล้วก็ Glock 19 นะครับ 2 ปืนนี้จะถูกเพ้นสีให้เป็นสีฟ้านะครับ เพื่อให้เรารู้ว่าอันนี้เป็นปืนฝึกนะ แล้วก็สามารถใช้ได้เฉพาะในพื้นที่ฝึกของสถานีตำรวจเท่านั้นนะครับ ณ ตอนนี้นะครับกระสุนฝึกของ 2 ปืนนี้จะมีผลเหมือนกับกระสุนปืนไรเฟิลแต่ว่า damage น้อยมากๆเลยนะครับแต่ผู้พัฒนาก็หวังว่าจะสามารถปรับปรุงให้มันดูดีขึ้นได้ภายในอนาคตถ้าเกิดอัปเดตใหม่มานะครับ และบทสรุปของข่าวฉบับนี้ก็คือเขาก็ยังคงมั่นใจนะครับว่าอัปเดต 1.0 จะสามารถปล่อยให้เล่นภายในปีนี้ และก่อนไปเขาก็ฝากรูปหนึ่งเป็นรูป teaser นะครับก็จะเป็นระบบกอหรือว่าระบบบาดแผลที่จะมีแขนขาดขาขาดได้ถ้าถูกกระสุนปืนที่ใหญ่ๆอย่างเช่นลูกซองยิงใส่เข้าจังๆนั่นเองนะครับ
Police, drop the weapon! Police, hands on your head! Police, hands up now! Drop your weapon!
ส่วนอื่นๆเพิ่มเติมเราก็มาดูกันหน่อยนะครับว่ามีมินิได้อัปเดตอะไรมาบ้างนะครับ อันแรกก็คือนะครับตัวเกมถูกลดขนาดบีบอัดลงมาให้เหลืออยู่ที่ประมาณ 59 กิกนะครับ จากตอนนี้ก็อย่างที่เราทราบกันครับ 90 กว่ากิกกันเลยทีเดียว อันต่อไปนะครับเราก็จะสามารถใช้แท็บเล็ตในการดูกล้องของเพื่อนร่วมทีมได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าตัว T จะใช้ไม่ได้นะครับ เราสามารถกดดูได้ทั้งตัว T แล้วก็ดูในแท็บเล็ตเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับ และผมอยากให้สังเกตดูนะครับว่าสวัสด AI ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่นั้นมันฉลาดแค่ไหนด้วยนะครับ
Blue. Enter the room and clear.
Getting into place.
Entry team to TOC. We got a suspect here in need of medical attention.
TOC to element. Copy. Lead house. Go take them out.
Suspect down. Requesting Thames.
This is TOC. Roger that. Medical assistance is standing by.
อันต่อไปนะครับก็จะเป็นคลิปที่บอกว่าเราสามารถยิงเคมไลท์ให้มันแตกได้ด้วยนะครับ อันต่อมานะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากได้มากแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจในชีวิตจริงที่เขาเล่นเกมนี้เขายังขอเลยนะครับก็คือเราสามารถสั่งให้คนที่ยอมแล้วคลานเข่ามาหาเราช้าๆได้ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของเราเองในการจับกุมนั่นเอง
Get on the ground now!
My hands are up.
Move forward. Turn around and stay still. Stay here.
Please, I just want to go home.
คลิปต่อมานะครับก็จะเป็นการบอกว่าเราสามารถเปิดซับไตเติลดูได้แล้วนะครับว่าใครพูดอะไรบ้างในระยะใกล้ๆเรา
Outstretched. Okay, hands up, asshole! Now get down on the ground now! Police, don't move! Contact down. Shit.
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งใน taser ที่จะมาใหม่นะครับเป็นรุ่น Taser 7แล้วก็ตามสัญญาครับเราสามารถสลับเอา taser ไปเป็น Tactical Device ได้ด้วยเราจะได้สามารถเอาปืนพกที่เป็นกระสุนจริงไปด้วยเป็น3กระบอกนั่นเองนะครับ รูปนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่เวลาเล่นโหมดแคมเปญและบางทีเพื่อนร่วมทีมของเราโดนเรียกตัวด่วนมาก็จะใส่ชุดประมาณนี้เหมือนกันนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็น teaser เล็กๆนะครับว่าด่านทั้ง18ด่านนั้นมีตัวละครประมาณไหนถูกทำไว้เพิ่มเติมบ้างนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเราสามารถเลือกเป็นการส่วนตัวแต่ละคนได้แล้วครับว่าเวลาเรากดปุ่ม low ready เนี่ยเราอยากจะให้มันเป็น low ready แบบยกปืนลงหรือว่าเป็น high ready แบบยกปืนขึ้นก็จะสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ และจากที่ผมไปหาอ่านเพิ่มเติมใน Discord ของ Supporter นะครับ ก็ไปพบเจอกับผู้พัฒนาเกมในตำนานนะครับ ก็คือคุณอาลินั่นเอง ซึ่งโด่งดังในเรื่องการทำความฉลาดของ AI ที่พวกเราเล่นกันณตอนนี้ เขากลับมาพูดคุยแล้วนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าตอนนี้งานของเขาเสร็จแล้วก็คือการทำสวัสด AI เป็นหลักนะครับ เขาก็บอกนะครับว่าตอนนี้เนะเขามีคลิปวิดีโออันนึงเขาอยากจะปล่อยมากแต่ว่ารอเวลาก่อนนะครับ ก็คือเป็นวิดีโอที่คล้ายๆกับตอนนั้นนะครับที่วอยเนี่ยโพสต์คลิปวิดีโอความฉลาดของ AI โจรที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ว่ามันสามารถหลบใต้เตียงได้ สามารถแกล้งตายได้อะไรต่างๆ นานาเนี่ยสวัสด AI ก็จะเอามาให้ดูเหมือนกันนะครับแต่ยังไม่ใช่ณตอนนี้ ซึ่งผมบอกเลยว่ารอดูเลยครับน่าจะว้าวแน่นอนครับว่ามันฉลาดขึ้นขนาดไหน เพราะว่า briefing 6 สีที่ผมทำคลิปตอนล่าสุดนะครับเขาบอกเลยว่าอันนั้นนะเป็นแค่พื้นๆส่วนหนึ่งที่เราเห็นนะครับคลิปวิดีโอจะลึกกว่านั้น แล้วก็ตามที่ค่ายวอลประกาศเลยนะครับว่าเขาจะมีอะไรบางอย่างจะมาประกาศวันที่ 8 ตามเวลาบ้านเราในงาน Event Game Award นะครับ เมื่อคืนนี้นะครับเขาเพิ่งโพสต์แบบนี้ครับว่าเขาจะปล่อยตัวอย่างใหม่เป็น trailer นะครับ ผมก็ลองแปลงเวลาดูนะครับ มันก็จะได้ประมาณวันพฤหัสตอน 8 โมงเช้าบ้านเรานะครับโอ้โหผมนี่รอดูเลยครับ และทุกคนจะได้เล่นพร้อมกันหมดเลยนะครับ supporter จะไม่ได้เข้าไปหาบั๊กทดสอบครั้งนี้นะ เขามั่นใจถึงขนาดที่ว่า 1.0 จะปล่อยพร้อมกันให้เล่นหมดเลยนะครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับอัปเดตเกมวันละนิดจิตแจ่มใส EP ที่ 35 นะครับ อัปเดตเกมมากๆไปไม่น้อยไปจิตใจจะได้แจ่มใสนะครับ และผมก็หวังว่า EP นี้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนจะได้รับความสนุกสนานและก็เพลิดเพลินไปกับ EP นี้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็ฝากกดไลค์แฟนเพจพวกเรากันด้วยนะครับ และแน่นอนครับว่าเมื่อ 1.0 ออกมาแล้วพวกผมก็จะมาอัดคลิปเล่นกันให้ดูกันเหมือนเดิมนะครับ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงาน MSCP Esports ทุกๆคนขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ บ๊ายบายนะครับ